สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายของเครื่องเกมในเจเนอเรชันที่ แปด แล้ว โดยเฉพาะค่ายเกมอย่าง Sony แล้วก็ Microsoft ที่ขายเครื่องเกมเจนเดิมมาแล้วกว่า แปด ปี แม้ว่าจะมีออกรุ่นอัปเกรดอย่าง PS4 Pro หรือว่า Xbox One X แต่ก็แทบจะพูดได้เต็มปากว่าเทคโนโลยีต่างๆนั้น ดูล้าสมัยเกินไปหากเทียบกับเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน และทุกๆ ครั้งที่มีการเปลี่ยนเจนใหม่ เราก็มักจะได้เห็นอะไรใหม่ๆอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสื่อบันทึกข้อมูลแบบใหม่ ตั้งแต่เป็นตลับมาเป็น ซี ดี ดี วี ดี แล้วก็ปัจจุบันที่ใช้เป็นแบบ Blu-ray Disc อยู่ คอนเซปต์การเล่นเกมใหม่ๆ ไม่ว่าจะทั้งจาก controller หรือว่าอุปกรณ์เสริมอื่นๆ แต่ที่แน่ๆ คือฮาร์ดแวร์ของตัวเครื่อง โดยส่วนใหญ่ที่ผ่านๆมาก็จะทำการอัปเกรด เพื่อให้มีกราฟิกที่สวยงามขึ้น frame rate ที่ลื่นไหลขึ้นจำนวนของ object ในฉากที่มากขึ้น หรือ texture ต่างๆ ที่ละเอียดละออมากขึ้น ด้วยการยกเครื่อง ซี พี ยู จี พี ยู RAM รวมไปถึงเพิ่มความจุของสื่อบันทึกข้อมูล หรือฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในตัวเครื่อง เพื่อรองรับปริมาณข้อมูลของแต่ละเกมได้เยอะมากขึ้น แต่สำหรับยุคถัดไปในเจเนอเรชันที่ เก้า ของเกมคอนโซลนั้น นอกจากจะอัปเกรดฮาร์ดแวร์เพื่อรองรับ performance ที่เพิ่มขึ้นของเกมใหม่ๆแล้ว ยังมีการใส่เทคโนโลยีบางอย่างเข้าไป ที่จะทำให้ประสบการณ์การเล่นของเกมเมอร์ในเจเนอเรชันที่ แปด รู้สึกถึงการก้าวกระโดดครั้งสำคัญ สู่เกมคอนโซลในเจเนอเรชันที่ เก้า ได้อย่างแน่นอน โดยทั้ง PlayStation ไฟว์ และ Xbox Series X นั้นก็ได้พร้อมใจกันใส่ฟีเจอร์สำคัญในการเปลี่ยนถ่ายไปสู่ยุคใหม่ ก่อนที่เราจะไปดูฟีเจอร์ต่างๆนั้น ก็คงต้องขอแจ้งก่อนว่าคลิปนี้อาจจะลงรายละเอียดในเชิงเทคนิคนิดนึง แต่ผมก็จะพยายามเรียบเรียงออกมาให้เป็นภาษาที่เกมเมอร์สามารถเข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วกันนะครับ High Speed SSD สำหรับใครที่ยังไม่คุ้น SSD คือสื่อบันทึกข้อมูลชนิดหนึ่งที่ปัจจุบันมาแทนที่แบบเก่าที่เราเรียกว่า Hard Disk หรือ HDD นั่นเอง โดย SSD สำหรับ PS5 และ Xbox Series X นั้น ทั้งสองค่ายเคลมว่าสามารถถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วกว่า SSD ที่ขายกันอยู่ในตลาด และผมก็คิดว่าน่าจะมีหลาย ๆ คนนะครับที่สงสัยว่าทำไมแค่เปลี่ยนสื่อบันทึกข้อมูลจาก Hard Disk มาเป็น SSD เนี่ยมันจะทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมเนี่ยดีขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจในการนำเอา Data หรือว่าข้อมูลเกมจากสื่อบันทึกข้อมูลมาใช้งานกันก่อน ซึ่งหลักการของเกมคอนโซลนั้นก็จะคล้ายๆกับ พี ซี ทั่วๆไป โดยจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลัก สี่ อย่าง สื่อบันทึกข้อมูลภายนอกไม่ว่าจะเป็นตลับ การ์ด แผ่น ซี ดี Blu-ray ซึ่งส่วนนี้ก็จะบรรจุข้อมูลเกมหลักมาจากทางผู้ผลิตนั่นเอง สื่อบันทึกข้อมูลภายในที่เราคุ้นเคยกับคำว่า HDD หรือว่า Hard Disk และส่วนนี้แหละที่เจนหน้าจะถูกเปลี่ยนมาใช้เป็น SSD หรือว่า Solid State Disk นั่นเอง ที่จะเก็บพวก โอ เอส หรือว่าระบบปฏิบัติการของตัวเครื่อง รวมไปถึงปัจจุบันยังเป็นที่เก็บตัวเกมหลักอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบดิจิตอลหลังจากกดดาวน์โหลดแล้วก็จะมาอยู่ในนี้ หรือจากแผ่นที่เครื่องเกมปัจจุบันจะ Copy ข้อมูลจากแผ่นลงมาใส่ที่ Hard Disk หรือว่า SSD นี้ด้วยนั่นเอง RAM ที่ย่อมาจาก Random Access Memory หรือหน่วยความจำหลักของตัวเครื่อง และสุดท้ายก็คือ ซี พี ยู ที่ย่อมาจาก Central Processing Unit หรือว่าหน่วยประมวลผลหลักของเครื่อง ที่เปรียบได้กับสมองของเครื่องเกมคอนโซลนั่นเอง คราวนี้ Flow ในการทำงานนั้นจะไล่เรียงลำดับตามนี้ ข้อมูลของตัวเกมทั้งหมดจะถูกเก็บอยู่ในสื่อบันทึกข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอก ต่อมาส่วนที่ถูกใช้งานไม่ว่าจะนำมาแสดงผลหรือประมวลผล ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลของตัวละครศัตรู ฉาก พื้นผิว หรือเสียงต่างๆ ที่จะปรากฏในด่านหรือ map นั้นๆ จะถูก Copy จากสื่อบันทึกข้อมูลภายในหรือภายนอกมาไว้ในหน่วยความจำหลัก หรือที่เราเรียกกันว่า RAM นั่นเอง ในจุดนี้อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย ตามแต่สถาปัตยกรรมของเครื่องนั้นๆ อย่างเครื่องเกมรุ่นเก่าๆ ที่ไม่มีฮาร์ดดิสก์ก็จะอ่านข้อมูลจากแผ่น ซี ดี หรือตลับมาใส่ไว้ใน RAM แต่สถาปัตยกรรมปัจจุบัน ส่วนใหญ่จะเป็นการ Copy ข้อมูลจากสื่อบันทึกข้อมูลภายในเครื่อง หรือฮาร์ดดิสก์มาใส่ไว้ใน RAM และ ซี พี ยู จะดึงข้อมูลที่อยู่ใน RAM มาใช้เท่านั้น ไม่สามารถไปดึงจากฮาร์ดดิสก์หรือแผ่นเกมตรงได้ เนื่องมาจาก speed หรือความเร็วที่คุยกันนั้นแตกต่างกันมากนั่นเอง โดยความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลในแต่ละจุดจะอยู่ประมาณนี้นะครับ Blu-ray Disc ยกตัวอย่างจาก Drive Blu-ray บน PS4 หรือ Xbox One จะมี Read Speed หรือความเร็วในการอ่านข้อมูลอยู่ที่ หก เอ็กซ์ โดยจะมีความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมกะไบต์ per sec หรือ ยี่สิบเจ็ด เมกะไบต์ต่อวินาที RAM ยกตัวอย่างบน PS4 ที่ใช้ จี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ที่มีความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิกะไบต์ per sec หรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เมกะไบต์ต่อวินาที Hard Disk อย่างบน PS4 มีความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที นอกจากนั้นสำหรับฮาร์ดดิสก์ยังเป็นแบบจานหมุน จึงจะมีช่วงเวลาในการหาข้อมูลบนแถบแม่เหล็ก ที่เรียกว่า seek time อีก สองถึงห้าสิบ millisec แล้วแต่ตำแหน่งของข้อมูล ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้แบบฮาร์ดดิสก์เนี่ยจะคล้ายๆกับพวกหัวเข็มที่เล่นบนแผ่นเสียง ข้อมูลต่างๆจะอยู่บนแถบแม่เหล็กที่อยู่ในก้อนฮาร์ดดิสก์นี่แหละ เวลาที่จะดึงข้อมูลออกมาก็ต้องดูว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยถูกเซฟอยู่ตำแหน่งไหนของจานหมุน แล้วก็จะมีหัวเข็มเนี่ยเข้าไปอ่าน ข้อมูลมันอาจจะไม่ได้อยู่เรียงกัน ดังนั้นก็เลยต้องมีช่วงเวลาที่เรียกว่า seek time คือช่วงเวลาที่หัวเข็มจะเลื่อนจากตำแหน่งณปัจจุบันที่มันอยู่ไปยังตำแหน่งของข้อมูลนั้นๆนั่นเองทำให้เฉลี่ยแล้วข้อมูลปริมาณหนึ่งกิกจะใช้เวลาถ่ายโอนประมาณ ยี่สิบ วินาที คราวนี้เรามาดูความเร็วของ SSD กันว่าจะเร็วกว่า Hard Disk ขนาดไหน จากเดิม หนึ่ง วินาทีที่ Hard Disk โหลดได้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมกะไบต์ per sec กลายเป็น ห้า กิก หรือ ห้าพัน เมกะไบต์ภายใน หนึ่ง วินาที และยังไม่มีช่วงเวลา seek time หรือค้นหาข้อมูลด้วยจานหมุนอีกแล้ว อยากได้ข้อมูลตรงไหนก็สามารถโหลดขึ้นมาใช้ได้เลยทำให้จากเดิมปริมาณข้อมูล หนึ่ง กิก จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วินาที เหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเจ็ด วินาทีเท่านั้น หรือเร็วขึ้นถึง เจ็ดสิบสี่ เท่าเลย ซึ่งด้วยสิ่งที่อธิบายมานี้ก็จะช่วยทำให้บูตเข้าเกมได้เร็วขึ้น ไม่มี loading screen อีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ขึ้นว่า loading จริงๆ หรือฉากในการโหลดหลอกๆ อย่างแอนิเมชันในการเปิดประตูนานๆ เข้าช่องแคบๆ หรือใช้เวลาในการขึ้นลงลิฟต์ ที่เบื้องหน้าในเกมเราอาจจะรู้สึกว่านี่คือส่วนประกอบหนึ่งของด่านในตัวเกม แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังนั้นกำลังโหลดข้อมูลชุดใหม่จากฮาร์ดดิสก์มาใช้นั่นเอง และที่เห็นได้ชัดๆอีกอย่างคือฟีเจอร์ในการทำ fast travel ที่จากเดิมต้องรอโหลดนานๆ แต่ถ้าเป็น SSD ก็จะเร็วขึ้นอย่างมาก นอกจากนั้น Developer เองก็ยังสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จาก High Speed SSD นี้ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการลด Object ซ้ำๆในเกม ที่ของเดิมต้องเอาสิ่งต่างๆ เหล่านี้มา reuse เรื่อยๆ เนื่องจากต้องการลดเวลาในการไปโหลดข้อมูลจาก Hard Disk บ่อยๆ เราจึงมักจะได้เห็น เอ็น พี ซี ซ้ำๆ หรือพื้นผิวของสิ่งต่างๆ ที่คล้ายๆกันที่เครื่อง Next Gen เราจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้น้อยลงอย่างแน่นอน และอีกสิ่งสำคัญเมื่อเปลี่ยนจาก Hard Disk มาใช้เป็นแบบ SSD นั่นก็คือการใช้งาน RAM หรือว่าหน่วยความจำหลักของเครื่องได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จากเดิมที่เป็นแบบ Hard Disk มีการถ่ายโอนข้อมูลช้าทำให้ต้องเอาข้อมูลล่วงหน้าที่ยังไม่ได้ใช้งานมาใส่ไว้ใน RAM ก่อน เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะโหลดไม่ทัน ยกตัวอย่างเช่น ในด่าน หนึ่ง ด่านอาจจะประกอบไปด้วยชั้น หนึ่ง ชั้น และใน หนึ่ง ชั้นก็จะมีห้องหลาย ๆ ห้อง กรณีถ้าเป็นแบบ Hard Disk อาจจะต้องเอาข้อมูลทั้งชั้นของด่านนั้น ๆ มาใส่ไว้ใน RAM ล่วงหน้า แต่สำหรับ SSD อาจจะใส่ไว้แค่ห้องเดียว เพราะเมื่อไปห้องถัดไปในชั้นก็สามารถโหลดข้อมูลจาก SSD ไปยัง RAM ได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นผู้สร้างก็สามารถใส่รายละเอียดของห้องนั้น ๆ ไปได้มากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นจำนวน Object ที่มากขึ้นภายในห้อง Texture พื้นผิวที่ละเอียดงดงามกว่าเดิม เป็นต้น เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนสื่อบันทึกข้อมูลภายในจาก Hard Disk มาเป็นแบบ SSD คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราได้สัมผัสกับคำว่า next gen บนเครื่องเกมคอนโซลอย่าง Play ห้า หรือว่า Xbox Series X อย่างแน่นอน Ray Tracing มาถึงตอนนี้คิดว่าทุกคนคงเคยได้ยินคำว่า Ray Tracing กันมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ที่อยู่บนการ์ดจอ NVIDIA รุ่นใหญ่ ๆ และที่สำคัญคือเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทั้ง Sony และก็ Microsoft ออกมาประกาศว่าเครื่องรุ่นใหม่ของพวกเขานั้น จะรองรับเทคโนโลยีนี้ หลาย ๆ คนก็คงสงสัยว่าไอ้ ray tracing เนี่ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะช่วยให้ภาพในเกมสวยขึ้นได้ยังไง คลิปนี้จะมีคำตอบให้แน่นอน หลัก ๆ ray tracing คือเทคนิคในการ render กราฟิกทำให้การแสดงผลด้านแสงและเงาดูสมจริงมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกการทำงานของ ray tracing นั้น เรามาทำความเข้าใจกับเทคนิคดั้งเดิม ในการ render สิ่งต่างๆ ในฉากแต่ละฉากกันก่อน โดยเป็นเทคนิคที่ใช้กันมาเนิ่นนานมากๆ ในวงการเกมของเรา ก็น่าจะตั้งแต่สมัยเริ่มมี Polygon หรือว่าสมัย Play หนึ่ง จนมาถึง Generation ที่ แปด อย่าง Play สี่ หรือว่า Xbox One นี้เลย ที่ศัพท์เทคนิคจะเรียกวิธีนี้กันว่า rasterization โดยการทำงานแบบ rasterization จะเริ่มต้นที่โค้ดในเกม จะเป็นตัวกำหนด จี พี ยู ให้วาดฉากแบบ ทรี ดี ด้วย polygon หรือรูปทรงที่ประกอบขึ้นจากสามเหลี่ยมหลาย ๆ ชิ้น จนกลายเป็นภาพที่เราเห็น และหลังจากที่วาดขึ้นมาแล้ว จะถูกแปลงหรือเรียกว่า rasterize ออกมาในรูปแบบพิกเซลที่จะถูกนำไปประมวลผลต่อทั้งในด้านสีสัน พื้นผิว และแน่นอน lighting effect หรือแสงและเงาของพิกเซลในแต่ละเฟรมนั้นๆ ต่อ หนึ่ง เฟรม ที่เราคุ้นเคยกับคำว่า FPS หรือ Frame per sec ที่เห็นบ่อยๆ ก็จะเป็น สามสิบ เฟรม หรือ หกสิบ เฟรมต่อ หนึ่ง วินาทีนั่นเอง ซึ่งคอนเซปต์ของ rasterization ในการแปลงภาพ ทรี ดี ให้แสดงผลบนจอในระนาบแบบ สอง มิติที่เราใช้กันมายาวนานนี้ จะใช้สิ่งที่เรียกว่า shaders ในการคาดการณ์ว่าแสงควรจะออกมาเป็นแบบไหน ที่วิธีนี้ก็มีข้อจำกัดอย่างใหญ่หลวง ที่ไม่สามารถตรวจสอบและย้อนเส้นทางเดินของแสงให้เหมือนกับโลกความเป็นจริงได้ ตั้งแต่การเดินทางมาจากแหล่งกำเนิดแสง ทิศทางการสะท้อนของแสง การดูดซับแสงของพื้นผิวแต่ละชนิด ที่ rasterization ไม่สามารถทำได้ ทำได้แค่เพียงประมาณการคร่าวๆ ว่าพิกเซลในแต่ละเฟรมนั้น น่าจะมีแสงและเงาประมาณนี้ และแน่นอนนะครับว่าข้อจำกัดเหล่านี้ก็ถูกเติมเต็มด้วยเทคนิคที่เรียกว่า ray tracing ที่ต้องบอกว่า ray tracing จริงๆ เนี่ยไม่ใช่เทคนิคใหม่ในวงการ ซี จี ไอ ที่ย่อมาจาก Computer Generated Imagery และปกติเราก็จะได้พบเห็นเทคนิคนี้ในภาพยนตร์ต่างๆ มาแล้วกว่า สิบ ปี โดยหนังเรื่องแรกที่เอาเทคนิคนี้มาใช้ก็คือภาพยนตร์แอนิเมชันที่ชื่อว่า Cars ที่ออกฉายตั้งแต่ปี สองพันหก และแน่นอนว่าผู้ผลิตเจ้าแรกที่เอาเทคโนโลยีนี้มาใช้ก็คือ Pixar จากดิสนีย์นั่นเอง หากเราจะพูดถึง ray tracing แบบง่ายๆ ด้วยการยกตัวอย่าง เช่น หลายๆคนคงเคยเห็นภาพหลายๆภาพ หรือฉากในหนังหลายๆฉากที่คิดว่าภาพเหล่านี้เนี่ยเป็นภาพถ่าย หรือว่าฉากในหนังเหล่านั้นเนี่ยเป็น footage ที่ถ่ายจากกล้องจริงๆ แต่ในความจริงแล้วภาพหรือว่าคลิปเหล่านั้นเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยคอมพิวเตอร์กราฟิกด้วยเทคนิค ray tracing ที่ทำให้สิ่งต่างๆที่เราเห็นนั้นดูสมจริงมากๆ เพราะแสงและเงาที่ถูกต้องนั่นเอง แต่หลายๆคนก็คงสงสัยว่าแล้วทำไม ray tracing ถึงเป็นเทคนิคใหม่สำหรับวงการเกมที่เพิ่งจะเอามาโฆษณากันในช่วงนี้ ทั้งๆที่มีมานานกว่า สิบ ปีแล้วในวงการภาพยนตร์ นั่นก็มาจากข้อจำกัดทางด้านงบประมาณ เพราะว่าเทคนิค ray tracing ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานั้น ใช้ต้นทุนที่สูงมากๆ จึงมีแค่หนังระดับบล็อกบัสเตอร์เท่านั้นที่จะลงทุนขนาดนี้ได้ การ render ฉากแต่ละฉากของแต่ละเฟรม ในภาพยนตร์หนึ่งเรื่องจำเป็นจะต้องใช้เซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ทั้งเซิร์ฟเวอร์ฟาร์มในการประมวลผล และใช้เวลาเป็นอาทิตย์ หรือเป็นเดือนๆ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณการสะท้อนของโฟตอน หรืออนุภาคของแสง จากลำแสงต่างๆ ที่มาจากแหล่งกำเนิดแสงหลาย ๆ แหล่ง เพื่อ render ออกมาเป็น Final Product อย่างที่เราได้เห็นกัน จึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่เครื่องเกมคอนโซลตามบ้าน หรือแม้แต่ พี ซี แรงๆ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาจะสามารถ render ray tracing ได้ เพราะอย่าลืมว่าสิ่งที่ทำให้เกมแตกต่างจากภาพยนตร์ หรือแอนิเมชันต่างๆ นั้น ก็คือมุมกล้อง ภาพจากหนังนั้นจะ fix มุมกล้อง ตามแต่ผู้กำกับต้องการจะนำเสนอ ไม่ว่าจะกี่ร้อย หรือว่ากี่ล้านคนดู มุมกล้องหรือว่าภาพที่ได้ก็จะเหมือนกันตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง ดังนั้นการ render ภาพจะมาจากฝั่งผู้สร้างเท่านั้น และทำครั้งเดียวจบ ซึ่งแตกต่างจากเกม เพราะมุมกล้องจะมีการหัน หรือว่าเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จากการบังคับของผู้เล่น ดังนั้นการประมวลผลทางด้านแสงจึงต้องคำนวณแล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่ตลอดเวลาในทุกๆเฟรม ที่ขั้นต่ำในปัจจุบันก็ต้องเป็น ยี่สิบห้า เฟรม per sec แล้ว ดังนั้นสิ่งที่จะมาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ก็คือ Real Time Ray Tracing นั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันว่า ray tracing ทำงานอย่างไร ray tracing คือเทคนิคในการ render ภาพ แสงและเงา โดยการจำลองการหักเหของแสง จากจุดกำเนิดแสง เช่น โคมไฟ ดวงอาทิตย์ กองไฟ และอื่นๆ ที่ตอนหนึ่งแหล่งกำเนิดแสงนั้นจะคำนวณทั้งทิศทาง วัตถุที่แสงตกกระทบ แล้วเกิดการหักเห หรือดูดซับแสงแค่ไหน และหลังจากตกกระทบแล้วจะ bounce หรือสะท้อนแสงไปทางไหนต่อ จะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่ากำลังของแสงนั้นจะหมด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือภาพที่มีเอฟเฟกต์แสงและเงา ภาพสะท้อนต่างๆ ที่สมจริงแบบ Photo Realistic แต่ในหนึ่งภาพไม่ได้มีเพียงแค่ สิบ หรือว่า ยี่สิบ ลำแสงเท่านั้น แต่จะประกอบไปด้วยล้านๆลำแสงจากหลายแหล่งกำเนิดแสง และอย่าลืมว่าในแง่ของเกมนั้น ทุกครั้งที่มีการขยับมุมกล้องในแต่ละเฟรม ก็ต้องคำนวณ ray tracing ใหม่ทุกครั้งทำให้แม้จนถึงตอนนี้ ray tracing ระดับ consumer หรือที่เราสามารถหาซื้อกันได้ตามท้องตลาด ก็ยังไม่สามารถที่จะรองรับปริมาณการคำนวณในระดับนี้ได้ ดังนั้น ray tracing สำหรับ gaming ที่เราได้เห็นกัน ไม่ว่าจะเป็นบนการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ PS5 หรือ Xbox Series X นั้น จึงต้องออกแบบให้ลดปริมาณการคำนวณ ด้วยการลด trace ย้อนกลับเส้นทางแสง ให้เหลือเพียงแค่แสงที่ผ่านเข้ามายังเลนส์กล้อง หรือในที่นี้ก็เปรียบเสมือนมุมมองของสายตาผู้เล่นนั่นเอง โดยทำการย้อนเส้นทางแสงจากกล้องไปยังวัตถุที่แสงมาตกกระทบ และย้อนกลับไปหาแหล่งกำเนิดแสง เพื่อให้มีแสงและเงาที่เหมือนกับเกิดขึ้นในโลกความเป็นจริงมากที่สุด และก็ยังต้องคำนวณอีกว่าเมื่อแสงตกกระทบวัตถุแล้ว จะสะท้อน ดูดซับ หรือหักลบแสงไปแค่ไหน โดยอ้างอิงจากพื้นผิวของวัตถุนั้นๆ จึงทำให้ภาพที่เกิดขึ้นจากแสงและเงาที่ถูกต้องนั้น ดูสมจริงสุดๆ เหมือนกับที่เราได้เห็นในภาพยนตร์ที่ใช้ ซี จี ของฮอลลีวูดเลยนั่นเอง และแม้ว่าจะทำการลดทอนลงไปมากแล้ว แต่ยังไงก็ตามก็ยังคงต้องใช้ฮาร์ดแวร์เฉพาะในการทำ Ray Tracing อยู่ดี ทำให้ทั้งบน PS5 และ Xbox Series X จากข้อมูลที่ประกาศออกมานั้น จะมีชิปหรือฮาร์ดแวร์เฉพาะในการทำ Ray Tracing ด้วยนั่นเอง ที่น่าจะทำให้เราได้เห็นกราฟิกที่สวยงามสมจริงกว่าเจนนี้ได้อย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอน แน่นอนว่าสื่อบันเทิงต่างๆ นอกจากจะมีvisual หรือว่าการรับรู้ด้านภาพที่สวยงามสมจริงแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่มาควบคู่กันก็คืองานด้าน audio หรือว่างานด้านเสียงนั่นเอง ที่หากเราย้อนไปในช่วงเปลี่ยนถ่ายเครื่องเกมคอนโซลจากเจเนอเรชันที่ หก มาเจเนอเรชันที่ เจ็ด หรือยุคที่เปลี่ยนจาก Play สอง มายัง Play สาม ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้านคุณภาพของเสียงค่อนข้างมาก หลักๆ คือเพิ่มระบบเสียงจากเดิมที่เป็นแบบสเตอริโอ สอง Channel ซ้ายกับขวา เปลี่ยนมาเป็นแบบ ห้าจุดหนึ่ง และมีbitrate ที่สูงขึ้น ทำให้เนื้อเสียงต่างๆ มีคุณภาพที่ดีขึ้น แต่สำหรับการเปลี่ยนจากเจนที่ เจ็ด มาเจนที่ แปด หรือยุค Play สาม มายัง Play สี่ นั้น กลับไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงทางด้านนี้สักเท่าไหร่ และสำหรับเจนที่ เก้า ที่กำลังจะมาถึงนั้น ทั้ง Sony แล้วก็ Microsoft ก็ยกเอาด้าน Audio มาเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์หลักที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และจะทำให้ผู้เล่นรู้สึก Immersive หรือว่าดื่มด่ำไปกับโลกในเกมได้มากยิ่งขึ้น เสมือนอยู่ในนั้นจริงๆ ด้วยฟีเจอร์ที่ชื่อว่า 3D Audio สำหรับเรื่องเสียงนั้นอาจจะจับต้องได้ยากกว่าเรื่องภาพ แต่สำหรับใครที่เคยเล่น พี เอส วี อาร์ มาก่อน น่าจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างทางด้านมิติของเสียง ที่ได้จากเวลาเล่นผ่าน พี เอส วี อาร์ เมื่อเปรียบเทียบเสียงที่ได้จากเครื่องเกมตรงๆ โดยสามารถให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน สอง เรื่องหลักๆ คือ presence หรือสามารถทำให้ผู้เล่นรู้สึกได้ว่าเหมือนอยู่ในสถานที่ในเกมจริงๆ และ locality หรือตำแหน่งของเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ว่ามีทิศทางมาจากทางไหนไกลหรือใกล้ที่แม่นยำกว่าเดิมมากๆ ไม่ใช่แค่คร่าวๆ ว่าอยู่ทางซ้ายหลัง หรือว่าขวาหน้า แต่เราจะสามารถรับรู้ได้เลยว่า เสียงมาจากตรงนั้นจริงๆ เรียกได้ว่าแม่นยำสุดๆเลยนั่นเอง งั้นเรามาดูกันเลยว่าทำไม 3D Audio ถึงทำให้ทั้ง Presence แล้วก็ Locality สมจริงขึ้นกว่าเดิมได้ อย่างแรกคือจำนวนแหล่งกำเนิดเสียงที่สามารถเอามาทำเป็นแบบ สาม มิติ มีจำนวนเยอะขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ในฉากหนึ่งฉาก อาจจะมีแหล่งกำเนิดเสียงมาจากตัวละครเรา เอ็น พี ซี ศัตรู และพวกเสียงจากฉาก หรือ Ambience อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้อง เสียงลม เสียงกิ่งไม้ เสียงน้ำ หรือเสียงฝีเท้าของตัวละครต่างๆ ซึ่งในเจนปัจจุบันนี้มีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง จึงสามารถเลือกเสียงออกมาได้แค่ไม่กี่เสียง เพื่อจะเอามาทำเป็นแบบ ทรี ดี โดยส่วนใหญ่ก็จะเลือกแค่เสียงหลัก ๆ เช่น เสียงตัวละครของเรา เสียงพูดของ เอ็น พี ซี และเสียงร้องของศัตรู เอามาทำให้มีมิติว่ามาจากทิศทางไหน ระยะไกลหรือใกล้แค่ไหน แต่เสียงอื่น ๆ อย่างเช่นเสียงลม เสียงนกร้อง เสียงน้ำไหลจะเป็นแค่คลิปเสียงประกอบ แค่ให้รู้ว่ามีอยู่ในฉาก แต่ไม่ได้ระบุตำแหน่งอย่างชัดเจน และเมื่อเราขยับตำแหน่งเสียงต่างๆ เหล่านั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม ส่วนสำหรับ 3D Audio ใน Generation หน้า จะสามารถเพิ่มจำนวนเสียงแบบ สาม มิติ ให้กับแหล่งกำเนิดเสียงได้มากกว่าเดิม เรียกได้ว่าจากหลักสิบเป็นหลักร้อยเลย คราวนี้เราก็จะสามารถรู้สึกได้ถึงเสียงลมที่พัดผ่านจากหน้าไปหลัง เสียงน้ำที่ไหลจากทิศทางไหนไปยังทิศทางไหน หรือตำแหน่งของเสียงนกร้องที่กำลังบินผ่านเราไปเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองจะช่วยให้ presence หรือความรู้สึกว่าเราอยู่ในสถานที่ในเกมนั้นจริง ๆ มีเพิ่มมากขึ้นจากเจเนอเรชันนี้อย่างแน่นอน ถัดมาคือการเพิ่มความเที่ยงตรงให้กับตำแหน่งของแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆ ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า เอช อาร์ ที เอฟ ที่ย่อมาจาก Head Related Transfer Function ที่การเก็บเสียงต่างๆ จะอ้างอิงจากแหล่งกำเนิดเสียง ก่อนจะผ่านมาถึงหูของเรา ผ่านการสะท้อนอะไรมาแล้วบ้าง รวมไปถึงขนาดของศีรษะและช่องของรูหูที่แตกต่างกันของแต่ละคน ก็มีผลต่อความดังและความถี่ของเสียงเช่นเดียวกัน โดยวิธีการวัดค่า เอช อาร์ ที เอฟ นั้น จะใช้คนหลายร้อยคนที่มีรูปร่างและขนาดศีรษะที่แตกต่างกัน และเอาไมโครโฟนใส่ไว้ในช่องหูของผู้ถูกทดลองทั้งสองข้าง และนั่งอยู่ท่ามกลางลำโพงจำนวนมาก และจะทำการอัดเสียงจากแต่ละลำโพง พร้อมกับหมุนผู้ถูกทดลองไปเรื่อยๆ จนครบ สามร้อยหกสิบ องศา ทำให้ได้เสียงอย่างที่ควรจะเป็น และมีมิติที่ถูกต้องและสมจริงสุดๆ การใช้เทคนิค เอช อาร์ ที เอฟ มาช่วย Render Audio นั้น จึงทำให้เสียงที่ได้มีมิติที่สุดยอด สมจริงและมีคุณภาพสูง แต่ก็แน่นอนว่าจะต้องแลกกับต้นทุนการประมวลผลทางด้านเสียงที่เพิ่มมากขึ้น ที่ต้องคำนวณเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆ พร้อมๆ กัน ในแต่ละ location ของตัวเกม ที่หากมีการเปรียบเทียบกับภาพที่ต้องมีการ render ทุกๆ สามสิบ หรือ หกสิบ เฟรมต่อวินาที แต่สำหรับเสียงนั้นจะต้อง render กว่า สองร้อย ครั้งต่อ หนึ่ง วินาทีเลย แน่นอนว่าทั้ง สอง ฟีเจอร์ทั้ง Presence และก็ Locality นั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากซอฟต์แวร์ หรือว่าตัวเกมเองที่ทางผู้สร้างจะมีการออกแบบ Audio Design ที่ดีแค่ไหน แต่อีกส่วนก็จะมาจากข้อจำกัดทางด้านฮาร์ดแวร์ ที่เครื่องเกม gen ก่อนๆ การทำ Audio Processing หรือการประมวลผลทางด้านเสียงนั้น จะทำการแบ่ง Resource หรือว่าทรัพยากรมาจาก ซี พี ยู หลักของตัวเครื่อง มาทำงานด้านเสียงที่ทั้ง พี เอส โฟร์ แล้วก็ Xbox One ก็เช่นกัน แต่สำหรับบน พี เอส วี อาร์ จะมี Audio Unit เฉพาะเพื่อใช้ทำการประมวลผลทางด้านเสียง จึงเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ พี เอส วี อาร์ มีมิติเสียงที่ดีกว่าเสียงที่ได้จากเครื่อง PS4 นั่นเอง และสำหรับเครื่องเกมใน Generation ที่ เก้า ทั้ง Xbox Series X และ PlayStation ไฟว์ นั้นก็ออกมาประกาศแล้วว่าทั้งคู่จะมี Audio Unit แยกออกมาจาก ซี พี ยู หลักเพื่อมาทำงานด้านเสียงโดยเฉพาะ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่า 3D Audio ต้องออกมาอย่างสมจริงสุดๆ แน่นอนว่าทั้ง สาม ฟีเจอร์ที่พูดมานั้น ทั้ง High Speed SSD Ray Tracing และ 3D Audio แม้ว่าทั้ง Xbox Series X และ PlayStation ไฟว์ จะมีฮาร์ดแวร์ที่รองรับ แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับบรรดาผู้พัฒนาเกมด้วย ว่าจะสามารถทำเกมที่รองรับเทคนิคเหล่านี้ได้หรือเปล่า และนำไปประยุกต์ใช้ได้ดีแค่ไหน แต่รับรองว่าหาก Developer สามารถดึงเอาศักยภาพของทั้ง สาม ฟีเจอร์นี้ออกมาใช้ได้กับเกมได้อย่างเต็มที่เมื่อไหร่ เราจะได้เห็นเกมใหม่ๆของ Generation ที่ เก้าที่มีทั้ง gameplay game design ที่สนุกยิ่งใหญ่อลังการ และแน่นอนกราฟิกและ sound ที่สมจริงกว่าที่ผ่านมาอย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอน สุดท้ายก็คงต้องขอบอกว่าช่วงที่ทำคลิปนี้ตัวเครื่องจริงๆ ยังไม่มีการวางจำหน่าย ดังนั้นข้อมูลต่างๆ ก็จะมีการนำมาจากการประกาศสเปค และรายละเอียดของตัวเครื่อง ทั้งจากฝั่ง PlayStation และ Xbox ซึ่งสุดท้าย Final Product จริงๆ จะออกมาเป็นเช่นไร ก็คงต้องมาคอยติดตามกัน และอย่างที่บอกไปว่าในคลิปนี้อาจจะลงเทคนิคเยอะหน่อย ดังนั้นถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ และก็ช่วยกันแนะนำมาได้เหมือนเช่นเคย ทุกคนล่ะครับ คิดยังไงกับเครื่องเกมใน Generation ที่ เก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ ฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีให้มาน่าสนใจแค่ไหน คิดว่าจะช่วยเปลี่ยนแปลงวงการเกมได้หรือเปล่า พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมได้ที่นี่ Console Gamer Station สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ